เพื่อความกินง่ายเอานมห่านก่อนครับ อ่าให้ข้าวเหนียวเฮามันชุ่มชุ่มชุ่มกัน อ้าว หรือว่าผู้ใดมักกะทิก็ใส่กะทิก็ได้นะครับเด้อแต่ว่าผม เอานมแทนครับ เพิ่มความหวาน นี่ อือ โอ้ยนี่แกนมัน อือ อืม อืม นี่ อะคักเติบอยู่ สสวด สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักเช่นเคยครับผมมาผมมาพอกับบาริใจคุณฟังคล่อง คือเก่าคือเดิมครับผม อืม วันนี้ได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงบ้านเฮาได้นี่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 ครับนี่นี่เห็นบ่นี่อืม <laughs> อะเนี่ย สดๆครับหล่นมาจากต้นครับอืมลมแห้งมันก็หล่น อืมนี่นะ <laughs> อ่ะครับ นี่ โหดเสียงหล่นอีกแล้ว <laughs> หล่นลงหลังคาสะเดิด นี่ เพื่อความกินง่ายเอานมห่านก่อนครับ อ่าให้ข้าวเหนียวเฮามันชุ่มชุ่มชุ่มกัน อ้าว หรือว่าผู้ใดมักกะทิก็ใส่กะทิก็ได้นะครับเด้อแต่ว่าผม เอานมแทนครับ เพิ่มความหวาน นี่ โอ้โห เอานมใส่ฉ่ำๆให้มัน อ่า เป็นแซ่นมไว้ไว้ไง แซ่นมไว้ซะก่อน เออ นี่ สูตรนี้ลองมึงเด้อครับสูตรนี้อืม คักขนาด เอา ปอกมะม่วงกันเท่านี่ มะม่วงก็ สุกสุกอย่าให้มันสุกคักเป็นน้ำเพิ่มนี่พอดีแซ่บนะมะม่วงหลวงครับนี่มะม่วงหลวง อืม ขออนุญาตปอกก่อนนะครับเด้อ ให้ผมโหลดสีสันมันบัน ปอกแป๊บนึงปอกแป๊บนึงครับ ใจเย็นใจเย็น อืม ปอกแป๊บนึงนะ โอ้โห นี่ ครับ ลงเลยปึ๊บ ปึ๊บ ลงเลย อ่า โอ้หน่วยหนึ่งก็สิอิ่มแล้วนี่ อือโอ้ยนี่แกนมัน อือ อีกจังหน่วยกัน นี่ อีกจังหน่วยหนึ่งครับ มา ปอกไว้ปอกไว้ อ่า นี่โอ้โห จับเจียวจับเจียวจำจำเลย เอา <laughs> ล้นเฮีย ตั้งดอก เอา เอา โอเค มาครับมา กินครับบัน เยี่ยมเยี่ยมเลยครับมา ว้าว อ่ะแซ่บๆน้ำกันครับ ยังคัก นี่ อ่ะคักเติบอยู่ <laughs> สุดยอด อืม อืม อ่ะอืม <laughs> จะยั่วได้ไหมเนาะไหม โอ้ ข้าวเหนียวกับทักขนาดใส่นมนี่ อืม หอม ข้าวเหนียวก็หอมยังหอม อือ ลองนะ เด็กความมัน ผมว่าแซ่บกว่าอันไส้กะทิอีก <laughs> แซ่บกว่าไส้กะทิอีกนะ มันหอม อือ รสชาติ มะม่วงบ้านเฮาเลยเนี่ยเกิดมาเนี่ยผมก็เห็นเลยมะม่วงพันธุ์ อืมก็เกิดมาผมก็เห็นเลย มะม่วงบ้านๆเลยอ่ะ อ่า อืม บ้า คักเติบอยู่ <laughs> อืม เฮ้ย ข้างนอกมันจะบ่เละนะอืม อืม นี่ครับ ข้างนอกมันจะบ่เละ อ่า แต่ข้างในเนี่ย ไอ้ โอ้โหฉ่ำๆเลยครับข้างในอย่างเนี้ย มา ยอด อืม อืม หมักม่วงบ้านเฮาก็แซ่บคือกัน อืม อืม อันนี้หมกม่วงไข่ มันต้องได้สุกคัก เดี๋ยวมันสุกคักๆแล้วสิกินให้เบิ่งหมกม่วงไข่ อืม มา อีกจังหน่วย ขออนุญาตบอกนะครับ หลายแห้ง ล้นจากต้น โอ้ จับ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  ฉ่ำฉ่ำฉ่ำเลยพี่น้อง โอ้โห มา <laughs> อืมอืม อืม อืม ผู้ใดผู้ใดมักแบบรสชาติแบบเบาหวานแบบเลี่ยนนะ แนะนำเลยมะม่วงพันธุ์ กรอบนอกนุ่มใน หวานอมเปรี้ยว อืม มาคำสุดท้าย คักเติบอยู่ <laughs> โอเคครับผม แต่หากว่ามักว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบาวรี่จอยคุมฟังข้องคุมฟังข้องรี่จอยครับผม สวัสดีครับ วิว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 